สวัสดีวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะข่าวแรกนะคะเมื่อวานนี้คุณหนุ่มก็อ่านไปแล้วนะคะว่าคุณหมอด่านหน้านะคะได้ล่ารายชื่อบุคลากรทางแพทย์นะคะเพื่อที่จะยื่นให้กับรัฐบาลเนี่ยซื้อวัคซีนที่มีคุณภาพอย่างเช่นไฟเซอร์แล้วก็โมเดอร์นานะคะล่าชื่อร้องรัฐบาลซื้อวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นั่นก็คือไฟเซอร์หรือโมเดอร์นานั่นเองนะคะทะลุ หกหมื่น บุคลากรทางแพทย์ร่วมแล้ว หนึ่งจุดสี่ หมื่นชื่อนะคะโอ้โหจัดไปค่ะแต่ว่ารัฐบาลจะซื้อไหมนะขนุนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะแต่ว่าจัดแคมเปญนี้ขึ้นมานี่ทำให้เรารู้เลยนะคะว่ามีคนสนใจที่จะ ฉีดวัคซีนหรือต้องการวัคซีนที่มีคุณภาพหรือวัคซีนที่อยู่อันดับต้นๆของโลกอย่างเช่นไฟเซอร์แล้วก็โมเดอร์นานี่เยอะมากเลยนะนี่วันแรกนะคะขนุนคิดว่าทะลุแสนหนึ่งนะคะ พรุ่งนี้ทะลุแน่นอนหรือวันนี้มันอาจทะลุแล้วนะคะ ยอดของหมอที่ลงชื่อก็เยอะมากนะคะเพราะหมอของประเทศไทยนั้นมีไม่ถึง ห้าหมื่น นะคะแต่ยอดลงชื่อเพียงวันเดียวของแคมเปญนี้ก็คือ หนึ่งจุดสี่ หมื่นชื่อนี่ถือว่าสุดยอดมากเลยนะคะรัฐบาลต้องรับฟังนะคะต้องจัดหาวัคซีนไฟเซอร์แล้วก็โมเดอร์นาวัคซีนที่มีคุณภาพอย่างจอห์นสันแต่ว่าจอห์นสันเนี่ยอนุทินก็ออกมาพูดแล้วนะคะว่า เจรจาไม่ได้นั่นแสดงว่าหมดความหวังกับไฟเซอร์จอห์นสันแล้วนะคะตอนนี้ ไปดูอีกข่าวต่อไปนะคะผอ.สบก.หรือสบคเนี่ยรับโควิดใกล้เข้าสู่ระลอกสี่คือมันระลอกสี่แล้วค่ะขนุนบอกเลยนะคะไม่ใช่ใกล้เข้าสู่นะคะอย่าพูดปลอบใจตัวเองหรือแก้ตัวอย่างแบบนี้เลยนะคะ เผยยังไม่อยากใช้กฎหมายจัดการผู้ประกอบการฝืนเปิดร้านนะคะ ขนุนก็ฝากนะคะตอนนี้ขอร้องแล้วค่ะอย่าใช้กฎหมายกับพวกเขาเลยนะคะ สงสารประชาชนบ้างสงสารผู้ประกอบการบ้างตอนนี้เขามีความหวังเพียงลูกค้าเล็กๆน้อยๆนะคะและการเปิดร้านฝืน กฎหมายนี่ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะขายได้หรือไม่ก็ยังต้องเสี่ยงดูนะคะทั้งฝืนกฎหมายทั้งฝืน การแพร่ระบาดโควิดนะคะแต่ถ้าไม่เปิดนะคะต้องอดตายแล้วก็ต้องแบกรับภาระอื้อเลยนะคะตอนนี้เขาก็ต้องยอมที่จะฝืนเปิดร้านนั่นเองนะคะซึ่งก็ยังไม่รับประกันว่าแม้จะฝืนก็ยังมีลูกค้าอยู่หรือเปล่าเพราะตอนนี้เศรษฐกิจแย่มากๆเลยนะคะกรุณาอย่าใช้กฎหมายกับพวกเขาเลยนะคะ ปล่อยให้พวกเขาได้ตัดสินใจในชีวิตของพวกเขานะคะเพราะรัฐบาลนั้น จัดการล้มเหลวมาตั้งแต่รอบแรกนะคะแม้แต่วัคซีนก็ยังพลาดนะคะเพราะฉะนั้นอย่าให้ประชาชนรับกรรมเลยค่ะขอร้องนะคะนะคะ เห็นใจประชาชนบ้างนะคะ ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะกลุ่ม Resolution หอบ หนึ่งจุดแสน รายชื่อนะคะบุกสภายื่นแก้รัฐธรรมนูญนะคะปิยบุตรชวนจับตาสวจะคว่ำร่างประชาชนหรือไม่นะคะผู้ร่วมลงชื่อนี้ถล่มทลายนะคะเกินคาดนะคะปกติเขาจะตั้งเป้าเพียงแค่ ห้าหมื่น รายชื่อนะคะปรากฏว่า ไม่กี่วันนะก็ถึง เจ็ดหมื่น รายชื่อแล้วก็ทะลุแสนแล้ววันนี้นะคะ หนึ่งจุดแสนรายชื่อนั้นก็หมายถึงว่าผู้ลงชื่อสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญนี่ถล่มทลายมากๆเหมือนกับการลงชื่อ อ่าขอวัคซีนที่มีคุณภาพอย่างไฟเซอร์และมอเดอร์นานั่นเองนะคะนี่คือเสียงของประชาชนนะคะที่รัฐบาลควรที่จะรับฟังอย่างเร่งด่วนแล้วก็รับฟังแบบ ให้ดีๆเข้าใจไหมแล้วก็ เอาไปใช้เอาไปปรับปรุงแล้วก็ เอาไปแก้ไขนะคะ ไปดูอีกเรื่องหนึ่งบิ๊กป้อมยันรัฐบาลช่วยทุกคนอยู่แล้ว จะเอาอะไรอีกปมร้านอาหารขอให้นั่งทานได้ตอบปมเสียงวิจารณ์ชอบตอบไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆ ชี้ตั้งกฎหมายมทรอบนี้ดูเองยันไม่มีกลุ่มก๊วนนะคะ คือ เขาไม่อยากอะไรอะไรนะคะคือเขาอยากให้พวกมึงเนี่ยออกไปนะจ๊ะ คือทำงานก็ไม่ดีนะคะไม่รู้หีรู้แต่อะไรเลยนะคะอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้นั่นแสดงว่าไม่รู้อะไรเลยก็อย่าอยู่ทำงานเลยนะเขาถามอะไรก็ไม่รู้นั่นแสดงว่าความรู้ก็ไม่มีตกลงจะทำงานเพื่ออะไรถ้างั้นออกไปนะคะถามว่าประชาชนจะเอาอะไรก็เอารัฐบาลชุดนี้ออกไปให้หมดนะคะเพราะทำงานได้ห่วยแตกมากๆนะคะ ชัดเจนนะ โอเคไปดูอีกข่าวหนึ่งค่ะ เปิดต้นเหตุสภาล่มพบหลังอ่ะพบพลังประชารัฐเนี่ยไม่แสดงตนหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนส่วนภูมิใจไทยเนี่ยแสดงตนแค่แปดคนเท่านั้นนะคะ คุณหนูมองว่าถ้าขี้เกียจไปหรือไม่ได้ตั้งใจทำงานหรือไม่อยากจะไปสภาแล้วนะคะก็ยุบสภาเลยนะคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าจะ คือถ้ามันมีมาตรการว่าไม่มีการประชุมหรือห้ามประชุมของสบคเขาแจ้งไว้คือก็ไม่มาเนี่ยไม่เป็นไรแต่นี่เขาก็บอกว่าประชุมได้ใช่ไหมถ้างั้นก็ต้องมาเรื่องสำคัญนะ ถ้าไม่มาแสดงว่า ไม่ได้ตั้งใจหรือจงใจก็ยุบสภาไปเลยแล้วกันนะจ๊ะ โอเคไปดูอีกเรื่องหนึ่งแพทย์ชนบทสุดทนขอทวงเอสตรา เซเนกาเนี่ยสิบล้านโดสต่อเดือนที่หายไปวันซิโนแวคเป็นวัคซีนหลักนะคะอันนี้ขนุนก็จะอ่านยาวๆให้ฟังเป็นข่าวสุดท้ายนะคะซึ่งสำคัญมากทุกคนตั้งใจฟังนะคะ เอสตราสิบล้านโดสต่อเดือนที่หายไปข้อความดังนี้ก็พูดนะคะที่ผมจะยกตัวอย่างบางข้อความมา รัฐบาลและสบคแถลงชัดเจนพร้อมให้ความหวังกับประชาชนคนไทยมาตลอดว่าสยามไบโอไซคือความมั่นคงด้านวัคซีนโควิดของประเทศเราสั่งจองเอสตราในปีหกสี่มีแผนการฉีดเอ็กซ์ตร้าที่เป็นวัคซีนหลักแบ่งเป็นมิถุนายนหกล้านโดสแล้วหลังจากนั้นนับตั้งแต่กรกฎาคมเป็นต้นไป เดือนละสิบล้านโดส โดยมีซิโนแวคเป็นวัคซีนเสริม สามถึงห้า ล้านโดสรอจนไตรมาสสี่ตุลาคมเป็นต้นไปจึงได้ไฟเซอร์โมเดอร์นามาฉีดเพิ่ม แต่แล้วกลับกลายเป็นว่าเอสตราสยามไบโอไซ ไม่ สามารถส่งมอบให้รัฐบาลไทยในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปเนี่ยเพียงสัปดาห์ละหนึ่งล้านโดส หนึ่งล้านโดสเท่านั้นน้อยมาก รวมเดือนละสี่ล้านโดสเท่านั้นโอ้โห จำนวนที่ผลิตได้เดือนละสิบห้าล้านโดส ทางบริษัทแม่เขาจะกันไว้ส่งมอบให้กับประเทศอื่นด้วย จึงทำให้สัดส่วนวัคซีนของสยามไบโอไซน์ที่ผลิตได้จะส่งมอบให้รัฐบาลไทยประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เหลือต้องส่งออกและดูเหมือนว่ารัฐบาลจะไม่กล้าไปต่อรองหรือใช้เครื่องมือทางกฎหมายใดๆในการทำให้ประเทศได้วัคซีนเอสตราสิบล้านโดสต่อเดือนตามที่คุยโวไว้เลยนะคะ คือรัฐบาลก็ได้คุยอ้างไว้แล้วนะคะว่าจะ ผลิตเนี่ยคือเขาก็ผลิตนะคะผลิตในประเทศไทยนะคะเราผลิตวัคซีนเอสตราเซเนกาให้กับบริษัทเขานะคะ สุดท้ายเนี่ย เรากลับไม่ได้วัคซีนคือต้องผลิตให้เขาไปขายต่อนะคะแปลกไหม เราผลิตวัคซีนเอสตราแต่ต้องขอบริจาควัคซีนเอสตราจากญี่ปุ่นและก็ที่อื่น นะคะเราเป็นเพียงแค่ ผลิตแล้วผลิตได้เขาก็เอาไปขายให้กับประเทศอื่นแล้วเราได้เพียงแค่หนึ่งล้านโดส ต่อเดือนเท่านั้น คือเขาใช้ให้เราผลิตแต่เราก็ไม่ได้วัคซีนและรัฐบาลก็ไม่มีอำนาจที่จะไปควบคุมหรือไปสั่งการอะไรที่เรื่องแบบนี้น่ะ เป็นหนูไปเลยนะเป็นมดเป็นอะไรไปเลยไม่แข็งแรงเลยนะคะที่กับประชาชนโหยังกระช้างยังกระสิงโตยังกระไดโนเสาร์นะคะแข็งแกร่งมากกับกฎหมายแต่เรื่องนี้ไม่เคยบังคับและไม่เคยแข็งแกร่งเลยนะคะให้เขายืมมือมาใช้ นะคะสุดท้ายเนี่ยวัคซีนซีโนแวคที่มันมีปัญหาเหลือเกินทั้ง ประสิทธิภาพแล้วก็ที่ล่าสุดที่เกิดเจลคือมันหมดประสิทธิภาพหรือการเก็บรักษาที่ไม่ดีนะคะขนาดปัญญาเก็บรักษายังไม่ดีเลยนะคะและวัคซีนมันมีคุณภาพหรือไม่เราก็ไม่รู้นะคะต้องมาเป็นวัคซีนหลักเนี่ยมันแย่มาก นะรัฐบาลชุดนี้ทำงานได้ห่วยแตกจริงๆคุณนุนบอกเลยนะห่วยแตกมากๆนะคะความหวังของประเทศไทยคือวัคซีนที่มีคุณภาพไม่ใช่วัคซีนที่คุณประสิทธิภาพต่ำอย่างซีโนแวคนะ องค์กรอนามัยโลกรับรองแต่หลายประเทศไม่ได้รับรองให้ เข้าในประเทศได้ถ้าฉีดวัคซีนซีโนแวคนะคะ แล้วประสิทธิภาพมันก็ไม่ได้สูง แล้วก็ผลข้างเคียงก็สูงแม้ไม่ได้ออกข่าวนะคะล่าสุดคนเสียชีวิตก็กลับบอกว่าเสียชีวิตเพราะโรคประจำตัวไม่ใช่วัคซีนนะคะ สุดยอดมาก โอเคนะคะเจอกันค่ะ